รู้ไหมความสุขอยู่ที่ไหน คุณเคยถามตัวเองบ้างไหมคะว่า ฉันมีความสุขจริงๆหรือเปล่า ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความคาดหวังและเป้าหมาย เราถูกสอนให้ต้องไปให้ไกล ต้องได้มากขึ้น แล้วค่อยมีความสุขในสักวันหนึ่งข้างหน้า แต่คำถามคือ แล้ววันนี้ล่ะ วันนี้เรากำลังมีความสุขอยู่หรือเปล่า หรือเราแค่ผ่านมันไปอีกวันโดยไม่รู้ว่าชีวิตต้องการอะไรกันแน่ บางครั้งเราเฝ้าตามหาความสุขในที่ไกลโพ้น ในการประสบความสำเร็จ ในสิ่งของใหม่ๆ ในสายตาของคนอื่น แต่ยิ่งหามันกลับยิ่งเหนื่อย ยิ่งได้ใจกลับยิ่งว่างเปล่า สุดท้ายก็ยังรู้สึกว่าชีวิตยังขาดอะไรบางอย่าง ทั้งที่มีครบหมดแล้ว แล้วคุณเคยคิดไหมคะว่า ความสุขที่เราตามหานั้น อาจไม่ได้หายไปไหนเลย แต่อยู่ตรงนี้อยู่ใกล้มากๆ แค่เรามองข้ามมันเท่านั้นเอง บางทีมันอาจซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดา สิ่งที่เราเคยคิดว่าไม่สำคัญ แต่ถ้าเราหยุดและหันกลับมามองอย่างตั้งใจ เราก็จะพบว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ต้องพยายามมาก แค่ต้องมองให้เห็น ในบทความนี้เราจะพาคุณกลับมามองเห็นความสุขที่อาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ในรูปแบบที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วแต่ยังไม่ทันได้ใส่ใจ แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ต้องเดินทางไกลไปหา เพียงแค่หยุดมองให้ลึกกับสิ่งรอบตัว เราก็จะพบมันอยู่เสมอ ข้อที่หนึ่ง ความสุขไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นสภาวะของใจ เราเคยถูกปลูกฝังว่า ถ้าอยากมีความสุขต้องมีมากกว่าเดิม มีเงินมากขึ้น มีความรักที่สมบูรณ์ มีคนยอมรับมากๆ แต่ทางจิตวิทยาและคำสอนทางธรรมะกลับชี้ไปในทางตรงข้าม เพราะความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่อยู่ที่ใจของเรานั้นรู้จักพอหรือไม่ คนจนที่พอใจอาจจะสุขมากกว่าคนรวยที่ไม่รู้จักพอก็ได้ สอง ความสุขอยู่ในปัจจุบันไม่ใช่อดีตหรืออนาคต หลายคนไม่รู้ตัวว่าความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากใจที่วนเวียนอยู่กับอดีต หรือกลัวและกังวลกับอนาคต ในขณะที่ปัจจุบันซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เรามีอยู่จริงนั้น กลับถูกละเลย ธรรมะสอนว่าขณะจิตปัจจุบันคือพื้นที่แห่งความสงบ เมื่อเราหายใจเข้าอย่างรู้ตัว หายใจออกอย่างรู้ตัว นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง สาม ความสุขไม่ได้มาจากการได้เสมอไป แต่บางครั้งมาจากการปล่อย การยึดมั่นในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เป็นรากเหง้าของความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่เป็นอย่างที่หวัง เหตุการณ์ที่ไม่เป็นดั่งใจ หรือแม้แต่ความรู้สึกผิดในอดีต เมื่อเราปล่อย เราก็จะเบา เมื่อเราเบา เราก็จะเริ่มมองเห็นความสุขที่แท้จริง การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่ช่วยเยียวยาใจของเรานั้นในปัจจุบันได้ ข้อที่สี่ ความสุขที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ไกลเลย ความสุขที่ไม่ต้องรอให้มีเงินเป็นล้าน ไม่ต้องรอวันหยุดหรือปลายปี มันอาจแฝงอยู่ในเรื่องเล็กๆของทุกวัน บางครั้งมันอาจจะอยู่ในถ้วยกาแฟอุ่นๆตอนเช้า ในรอยยิ้มของคนข้างๆ ในแสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่าง หรือแม้แต่ในการนั่งเงียบๆกับใจของตัวเอง บางครั้งเราไม่ได้ขาดความสุข แต่เราแค่ยังไม่ทันได้เห็นมันเท่านั้นเอง ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนเร็ว ความสุขที่ยั่งยืนไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีอะไร แต่ขึ้นอยู่กับว่าใจของเรานั้นรู้จักพอดีแค่ไหน บางครั้งความสุขก็เหมือนเงาของเรา ยิ่งตามหา มันยิ่งหาย แต่เมื่อหยุดยืนอยู่กับตัวเอง มันก็ปรากฏขึ้นทันที พอสุดท้ายความสุขไม่เคยอยู่ไกล มันอยู่ในใจของเรานี่เอง ความสุขอยู่ในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แต่อาจมองไม่เห็นมัน ลองดูสิ่งเหล่านี้ที่ใครๆหลายคนอาจจะเคยมองข้าม ความสุขอยู่ในการหายใจอย่างรู้ตัว หลายคนหายใจแต่ไม่เคยรู้ว่าตัวเองยังมีลมหายใจ การหายใจเข้า หายใจออกอย่างมีสติ เป็นเครื่องมือธรรมชาติที่ช่วยเยียวยาจิตใจได้ทันที ลองหลับตา หายใจลึกๆ คุณจะพบว่าข้างในใจของคุณนั้นสงบกว่าที่คิด และความสุขเริ่มต้นจากตรงนี้ ความสุขอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เราเฝ้ารอเหตุการณ์พิเศษเพื่อให้รู้สึกมีชีวิตชีวา แต่ลืมไปว่าความสงบเงียบก็มีค่ามหาศาล วันที่ไม่มีข่าวร้าย ไม่มีเหตุการณ์ใหญ่ อาจดูธรรมดา แต่จริงๆแล้วมันก็คือวันที่ดีที่สุดก็เป็นได้ ความสุขอยู่ในใจ การมองด้วยใจไม่ใช่แค่ตา บางทีเราเห็นคนใกล้ตัวทุกวันแต่ไม่เคยมองเห็นคุณค่าของเขา ลองสังเกตน้ำเสียงของแม่ตอนเรียกชื่อเรา รอยยิ้มของคนรอบข้าง แม้ในวันที่เรานั้นดูไม่สดใส สิ่งเล็กๆเหล่านี้ไม่ได้มีอยู่ตลอดไป แต่ถ้าเรามองเห็นมันด้วยใจ ความสุขจะบังเกิดขึ้นทันที ความสุขอยู่ในการยอมรับสิ่งที่เป็น ธรรมะสอนว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเลิกต่อสู้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ใจของเรานั้นก็จะไม่เหนื่อย และเริ่มมีพื้นที่สำหรับความสุข เพราะความสุขไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงโลก แต่มาจากการเปลี่ยนแปลงมุมมองของตัวเรานั่นเอง ความสุขอยู่ในการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน รอยยิ้มจากการช่วยเหลือคน คำพูดดีๆที่ให้ใครโดยไม่หวังอะไร แค่เราได้เป็นผู้ให้ ใจของเราก็จะเบา เพราะธรรมชาติของมนุษย์ก็คืออยากมีคุณค่า และการให้คือหนึ่งในวิธีเติมคุณค่าให้ชีวิตของตัวเองด้วย ความสุขอยู่ในความว่างที่ไม่ต้องแสดงอะไรเลย ในโลกที่ทุกคนพยายามแสดงตัวตนในโซเชียล การได้นั่งนิ่งๆเงียบๆโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องอธิบายอะไร ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร กลับเป็นช่วงเวลาที่เรารู้จักตัวจริงของตัวเองมากที่สุด และตรงนั้นเอง เราก็จะพบความสุขแบบเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ความสุขอยู่ในการให้อภัยตัวเอง หลายคนทุกข์เพราะยังโทษตัวเองในอดีต แต่ความสุขไม่มีทางเติบโตในพื้นที่ที่มีแต่ความรู้สึกผิด ให้อภัยตัวเองไม่ใช่การลืม แต่คือการยอมรับและเดินหน้าต่อด้วยใจที่อ่อนโยนกว่าเดิม ความสุขอยู่ในการยอมรับว่าเราไม่ต้องเก่งไปทุกเรื่อง ในยุคที่ทุกคนพยายามเป็นคนที่เก่งที่สุด เป็นทั้งลูกที่ดี แฟนที่เพอร์เฟกต์ พนักงานที่ไร้ที่ติ บางครั้งความสุขก็หายไป เพราะเราแบกความคาดหวังเกินความเป็นจริง การยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ต้องเก่งทุกเรื่อง ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เป็นการปลดล็อกตัวเองจากพันธนาการที่เราสร้างขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว และในพื้นที่ที่ว่างจากความกดดันนั้น ความสุขจะค่อยๆงอกงามขึ้นมาอย่างเป็นธรรมชาติ ความสุขอยู่ในการได้อยู่กับคนที่ไม่ต้องพยายามเป็นใคร บางคนเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว เพราะต้องแสดงบทบาทตลอดเวลา แสดงว่าเข้มแข็ง แสดงว่าไม่เป็นอะไร แสดงว่าเก่ง แต่เมื่อเราได้อยู่กับคนที่เราไม่ต้องแสดง ไม่ต้องระวังคำพูด ไม่ต้องแต่งหน้าใจให้สวยงาม แค่ได้เป็นตัวของเราอย่างแท้จริง แม้เพียงไม่กี่นาทีก็เพียงพอให้ใจของเรานั้นผ่อนคลายอย่างลึกซึ้ง และตรงนั้นเองคือพื้นที่ปลอดภัยที่ความสุขเติบโตได้โดยไม่ต้องเสแสร้ง ความสุขอยู่ในการตื่นขึ้นมาแล้วยังรู้สึกขอบคุณได้ เชื่อไหมคะว่า แค่คุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าดีจังที่ยังมีวันนี้ นั่นก็คือความสุขแล้ว ไม่ต้องมีข่าวดี ไม่ต้องมีอะไรพิเศษ แค่รู้สึกว่ายังมีชีวิต ยังมีโอกาส ยังมีลมหายใจให้เรียนรู้และเยียวยา ก็เพียงพอแล้วสำหรับวันหนึ่งที่สงบและอ่อนโยน คนที่รู้จักขอบคุณแม้แต่สิ่งเล็กน้อย จะไม่ขาดแคลนความสุขในหัวใจเลย เรื่องเล่า รู้ไหม ความสุขอยู่ที่ไหน ชายหนุ่มคนหนึ่งทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง เขาตั้งใจมาก ทำงานเกินเวลาเสมอ หวังว่าสักวันจะได้เลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือนมากขึ้น แล้วเขาจะมีความสุข ความพยายามมากขึ้นทุกปี แต่ยิ่งก้าวหน้าชีวิตก็ยิ่งเร่งรีบ เวลาสำหรับครอบครัวก็น้อยลง สุขภาพเริ่มแย่ เขาเริ่มถามตัวเองว่า นี่เราทำงานไปเพื่ออะไร เรามีความสุขจริงๆหรือเปล่า วันหนึ่ง เขาได้รับมอบหมายให้ออกไปสัมภาษณ์ลูกค้ารายย่อย ซึ่งเป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆในชุมชน เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงวัยกลางคน ร้านของเธอไม่ได้หรู ไม่มีชื่อเสียง แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ลูกค้าแวะเวียนมาเสมอ กาแฟของเธอหอมกรุ่น และเธอก็ชงมันด้วยใจทุกแก้ว ชายหนุ่มถามเธอด้วยความสงสัย คุณทำแบบนี้ทุกวันไม่เบื่อหรอครับ ทำร้านเล็กๆแบบนี้มันเพียงพอจริงหรือ เธอยิ้มและตอบเบาๆว่า ไม่เบื่อหรอกค่ะ เพราะทุกวันฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันรัก ได้ตื่นขึ้นมาแล้วรู้ว่าจะชงกาแฟแก้วไหนให้ใคร ได้จำชื่อคนที่เคยมานั่งเหงา แล้ววันนี้เขายิ้มได้ ฉันอาจไม่ได้รวย ไม่ได้มีชื่อเสียง แต่อย่างน้อยฉันรู้ว่าทุกเช้าที่เปิดร้าน ฉันไม่ได้แค่หาเลี้ยงชีพ แต่ได้เลี้ยงหัวใจตัวเองด้วย ความสุขของฉันไม่ได้มาจากยอดขาย แต่มาจากการรู้ว่าสิ่งเล็กๆที่ฉันทำในตอนนี้ มันมีความหมายกับใครบางคนเสมอ และนั่นก็เพียงพอแล้วค่ะ สำหรับชีวิตที่อยากมีความสุขในทุกๆวันของฉัน คำนั้นทำให้ชายหนุ่มเงียบไป วันนั้นเขากลับบ้านด้วยใจที่คิดอะไรหลายอย่าง เขาเริ่มทบทวนว่างานที่เขาทำอยู่ในตอนนี้ ให้เงิน ให้ตำแหน่ง แต่ให้ความสุขจริงหรือเปล่า เขาไม่ได้ลาออกในวันรุ่งขึ้น แต่เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงบางสิ่งในชีวิต เริ่มแบ่งเวลาให้ตัวเองและคนที่รัก เริ่มหาความหมายของงานนอกเหนือจากตัวเลข เริ่มทำบางอย่างที่ใจต้องการไม่ใช่แค่หัวหน้าต้องการ และเมื่อเขาเริ่มทำแบบนั้น เขาก็ค่อยๆพบว่า ความสุขในการทำงานไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำงานอะไร แต่อยู่ที่ว่าเราทำงานนั้นอย่างไร และเพื่ออะไร ข้อคิดจากเรื่องนี้ ความสุขในการทำงานไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งหรือชื่อเสียง แต่อยู่ที่ความหมายที่เรามอบให้กับสิ่งที่เราทำ และความสมดุลที่เรามอบให้กับหัวใจของเราเอง เพราะสุดท้ายแล้ว งานที่ดีไม่ใช่แค่งานที่สร้างรายได้ แต่คืองานที่ไม่ทำให้เรานั้นหลงลืมความเป็นมนุษย์ งานที่ใช่คือสิ่งที่เราทำแล้วไม่หล่นหายจากความสุข งานที่มีค่าคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงทั้งชีวิตและจิตใจไปพร้อมกัน บางครั้งเราอาจจะไม่ต้องวิ่งให้เร็วกว่าใคร แต่ต้องรู้ว่าเรานั้นกำลังวิ่งไปเพื่ออะไร และเพื่อใคร และเมื่อเราตอบคำถามนั้นได้ เราก็จะไม่หลงทางอีกเลย ความสุขไม่เคยอยู่ไกล แต่มันอยู่ในลมหายใจในแสงแดดยามเช้า ในคำขอบคุณ ในการให้อภัย และในทุกช่วงเวลาที่เรามีสติอยู่กับสิ่งที่มีอยู่แล้ว ไม่ต้องรอให้มีเงินล้าน ไม่ต้องรอวันพิเศษ แค่เรามองให้เห็นและรู้คุณค่าของสิ่งเล็กๆเท่านั้นเอง ความสุขก็จะไม่หนีไปไหนอีกเลย ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องดิ้นรนแสวงหา คือสิ่งที่เรามองเห็นเมื่อใจเรานั้นสงบพอที่จะรู้คุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน เพราะบางที สิ่งธรรมดาที่เราเคยปล่อยผ่าน คือของขวัญที่ชีวิตแอบมอบให้ แต่เรานั้นยังไม่เคยแกะมันออกมาดู เมื่อคุณเริ่มเห็นคุณจะรู้ว่า ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ขาดหาย แต่เป็นสิ่งที่อยู่กับเราเสมอ เพียงแต่ยังไม่ได้หยุดมองมันอย่างตั้งใจ